กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องน้องอาเนยเด้อจ้าตอนนี้น้องอาเนยก็สิออกไปหาเฮ็ดบดพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิได้หรือบ่ได้ต้องสิเลยหาพี่น้องแน่ก็บ่ฮู้ ได้หยังก็เอาเนาะ ไปลูกปะ อาเนย สบายดีปะลูกยังลูก งามๆลูกงามๆก้มหัวลง เด้อค่ะแต่เบิ่งเขาพี่น้องเอ้ย ยังลูกยังไปยัง น้องน้อยไปเกี่ยวขาวแล้ว ยังลูกหลานยัง เนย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  สบายดีปะลุง โอ้ยพอดูบ่เอาดอกสิเอาไปยังเด้พอดูสิเมื่อบ้านพอ ไปยังลูกผุยน้ำขาวน้ำสวยผู้ขาวสวยเอ้ย ทานุ้ยแน่ผู้ สาวหัวแตกเสียวมะนากับแม่พี่น้องเอ้ยไปหาอยู่หากินอีกเลย ทาแม่นี่ละ สบายดีปะลุงยัง บอกปะลุงแม่เนยสิไปสาย เนยไปสายก่อนลูก ไปหาจิหล่อ โอ้ยกีกโลดแล้วลูกเราจักมาแล้วมาหาแม่พี่มาลูกมามามา อย่างมาลูก มาลูกมา ไปลูก งัวน้อยกินข้าวแล้ว บอกว่าลุงงัวน้อยกินข้าวแล้วโอ้หน้าขาวงามเลยลูกหลาคอยมาลูกมา อย่างมาลูก ร้านหน่อยของป้าลุงป้าลุงบ่เห็นลายมืออะไรคิดฮอด คิดฮอดซาหัวแตกป้าลูกไปยัง ป้าลูกไปยัง อันนี้สิย่างเมื่อหน้าพี่น้องเอ้ย ปาสนีเอิ้นย่างมันเอิ้นดู ดังๆดังๆ บ๊ายบาย <laughs> จูบส่งปาสนีปาสนีเอิ้นมาใส่เนย อันนี้ออกหน้าเพิ่นว่า สาวหัวแตกก็ออกเมื่อหน้าผู้ไปเห็นมันได้ลูกมันเปื้อนนะไปบายนะลูกเอ้ย นี่เขาโซยนะ เขาโซยถ่าน้องนะเขาโซย ถ้าแม่นะตี้คือไว้เธอไปหาบางเฮ็ดปุเฮ็ดบดนะลูก เฮ็ดบดบ่มีบ่แทน ไปย่างมาหาอยู่นะครับลูกไปไป สาวอาเนยหัวแตก พอเนยไปใส่เนาะ พอเนยไปใส่ลูก พอเนยออกหน้าเลย ออกไปยังหน้าน่ะ ใส่พอเนยน่ะ เล่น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 ไปใส่พอเนยลูกไปขี่รถขี่รถน้ำพอเนยเล่นเล่น เล่นลูกเล่นลัดรถเล่นลัดขี่รถน้ำพอเด้อลูกเด้อ อย่าไว้ไว้ <coughs> เห็นอยู่ใส่กระจืออยู่ใกล้ๆนี่กับพอเนย <coughs>
ใช่ โอ้พ่อที่มาเอาเข่านี่ก่อน
เออเขาลืมแต่งให้เจ้าป้าไปเมื่อแต่งก่อน พอเนยให้แม่น้องอเนยแต่งเขามู่แจกพี่น้องเอ้ยมู่ แบบสิถิ่มพีนะพี่น้องแม่น้องอเนยก็ลืมเพิ่นมาเอาแล้ว <laughs> บ้านหัวขะยองเนาะเพิ่นเสียชีวิต อีหลา อีหลาอานุย ฝนตกบ่อยลอยเมื่อคืนนี่
ขี้ดิน
เปื้อนหน่อยหนึ่งก็บ่ได้โอ้ย เอา มาเสร็จพี่ลูก ตกทาน้อยแน่ ทาเนยน้อยแน่ตก อีหลา อีหลาเนย ย่างไว้เถอะลูกทาแม่นะติ แหงกะแล่นเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งสิจับเอามันเบิ่ง ยังใช้แม่เห็นปลาเมื่อวานนี่มีบ่ได้นี่นะ ยังใช้ลูก ใช้ลูกใช้ ปลาตายเบิด อู้ขุดกับปูมาจี่บ่อยลอย
ปู
เอาบ่ลูกกับปู เอาบ่ลูก ปีหน้ามาหาแม่ดู ยิ้มหวาน บ๊ายบายปะลุง สาหัวแตก แม่กับข้าตะเกียบขาวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซนเลย มีแต่ปล่อยไว้น้ำแม่ใหญ่จอย เออ พ่อใหญ่จอยแม่ใหญ่จื้นกับป้าสนีเนาะ แม่น้องเอ้ยก็ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวก็แล้วแล้วข้าวสุกเหลือแต่ข้าวเจ้าพ่อใหญ่บัด หน้านั่นก็แล้วเหลือแต่คนพี่น้องเอ้ยพ้นก็ตกมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ยโอ้ยจะแม่นสะจังวะ พ้นตกเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยฮะ คืบมาเลยพอ จักสิแห้งสิคอยก็คอยบ่ให้แห้งเนาะเพราะว่าอัน ข้าวเกี่ยวแล้วเบิดถงใส่ลูก
ปูฟ้า
สะผ้าใส่ลูกผ้าใส่
อะไร ตัวนั้นจุ่มบุญบ่
โอ้พ้นผ้าพ้นสิตก โดยบัดนี้ โดย มายืนกินยังกระบวยกระบวยอะนะ ไปลอย มาทำไมลูก กินยังให้ปลาลุงมึงรู้ล่ะ มาไปไกลๆให้ปลาลุงมึงไกลๆมาลูกมา มาใกล้ๆลูกมาใกล้ๆ นี่เอาบักแตงพายมาแต่ซ้าย บักแตงพาย บักแตงดุยโอ้ <laughs> ไปหาเห็ดบักแตงเขาเลยเอาบักแตงครับพี่น้องเอ้ย เอาบักแตงดุยว่าซัน แสบไปล่ะ แสบบ่ลูก ยิ้มหวานลูกหลานยิ้มหวาน บอกว่าลุงว่าแซ่บเยี่ยมเยี่ยมยกโป้ เยี่ยมเยี่ยมเลย ยกโป้ เอาอ่ะตัวนี้ แซ่บปะลุงเอ้ยบักแตงมันเบิดแล้วแซ่บแซ่บ ตะกี้บักแตงเนยกับลายแล้วลูกเบิดแล้ว สาวหัวแตกนี่นี่จะไปตกยังว่าตกเหลี่ยมเสานี่บาด หัวนี่ เจ็บบ่ลูก ตึมเลย
เลย
โอ้ตึมเลย โผดโพ กระดอกกระดี่อ่ะ แล้วเห็นบทสองสามดอกพี่น้องเอ้ยมันน้องอาเนยก็จะคุดจิรอต่อเนาะ บ่มีคนเป็นตากล้องให้สะมากับน้องอาเนยกินลูกหลากิน เอามาเอ้าทิ่มแล เสร็จปากนะแม่ผ่าเสือกับบ่มีบัดเอาเสือเสร็จไปเลย เมื่อจังสัก เสร็จลูกเสร็จเสร็จปาก ผลตกกันลูกหลานไปเทงหน้าครับไปลูกป้าไปเทงถือขู่ถือขู่ลูกถือเอาขู่นี่ ว่าจะไปขุดจิหล่อพ้นมาตกพี่น้องเอ้ย เปียกบัดทีบเลย อย่า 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 ว้า อย่า ว้า ทรงผมนางพี่น้องเอ้ย แบบประมาทก็ได้ว้ายเยอะๆๆๆ เยอะๆๆ สวัสดีลุงเลยๆสวัสดีป้าลุงไว้ลูกงามๆสวัสดีป้าลุง อาเนยออกมาหน้าว่าจะไปขุดจิหล่อหาเฮ็ดแต่เฮ็ดสิหาดอก หากระจิหล่อสองโตพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งนางก็เลย มาลบอยู่เทียงหน้าพอใหญ่จ้อยนั่นเนาะ เห็นหน้าเซอบ่ล่ะนะเห็นตาโลโลเห็นตาโลโลดู ป้อโถตาโลปตะยานแท้นี่ ทรงผมมันนกสไลด์พี่น้องฮ้อนนกสไลด์นี่แบบบ่ต้องใส่ยางเนาะ ทรงผมนี่ โอ้ต้องใส่ยางเลย
น้องหาเรื่องไงแม่
บ่ต้องใส่ยางเลยนะให้ปลาลูกมาดู
แต่แม่แต่แม่
ฮะ
แต่แม่
มาแม่จับมาแม่จับบ่ต้องใส่ยางเลย
แม่
อุ้ยถูกงามแท้เด้ก็งามๆก็งามๆลูกก็งามงาม มาลกผมให้แม่เลยสาวหัวแตกมันดึงผมออกพี่น้องเอ้ย ขี้ดื้อขนาด ถอนงอกบ่ มาเลย โอ้ย ยิ้มหวานปะลุงเบิ่งยิ้มหวานปะลุงเบิ่งไว้ไว้ไว้
แม่แม่
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรจะขอลาไปเพียงได้เพียงเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอ้ากดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อปะลุงเด้อสบายดีก้มหัวลงลูกบ๊ายบายก้มหัวลง เด้อ